สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราทางบริษัท mcc Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัด และ มิสเตอร์ Horn Sport Ground โดยช่างนบนะครับผม วันนี้เรายังอยู่ที่ The Visda Park นะครับ บางกรวยไทรน้อยนะครับ วันนี้เรามาลองกางเน็ตดูนะครับ กางเน็ตตาข่ายแล้วเราก็จะทำการเก็บสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับทางบริษัท mcc Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัด และ มิสเตอร์ Horn Sport Ground นะครับ เราได้ทำการ surface นะครับ พื้นสนามเทนนิสนะครับ เดิมทีสนามนี้เป็นสนามคอนกรีตนะครับผม เราก็ทำการ surface ฉาบหน้าด้วยตัววัสดุมาสติกนะครับผม มาสติก หลังจากนั้น เราก็ทำการทาสีรองพื้น ทำการปาดสีแล้วก็ทาสีทับหน้าเนี่ยครับ ตาม process ที่ดูใน TikTok หรือว่า Facebook YouTube นะครับ หรือว่าใน ไลน์ นะครับผม ทางผมอัปเดตไปแล้ว วันนี้ก็มาเก็บงานแล้วก็วันนี้จะส่งงานนะครับ ทางเราก็ทำให้ครบ process โดยวันนี้เราก็จะทำการทาสีสีสีเขียวนะครับ รอบสุดท้ายหลังจากปาดเสร็จนะครับ ดูพื้นนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ยังเนียนอยู่นะครับ มันมีรอยปาดนิดหน่อย เราก็เลยใช้วิธีการทาทับด้วยสีเข้มข้นนะครับผมต้องสีเข้มข้นนะครับ ทับหน้าอีกรอบหนึ่งพื้นสนามจะได้ออกมาเนียนและคงทนแข็งแรง การใช้งานอย่างน้อยๆก็ สองสาม ปีอย่างสบายๆนะครับ นี่นะครับสำหรับสนามนี้มีอยู่สี่คอร์ตนะครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการส่งงานแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เลยมาเก็บงานทั้งหมดนะครับสำหรับสนามแห่งนี้นะครับทางเจ้าของสนามนี้เขายังเปิดรับสมัคร member นะครับผม ค่าบริการก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็น member ก็ชั่วโมงหนึ่งสามร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดทั่วๆไปก็สามร้อยห้าสิบบาทเองครับผมตรงนี้เปรียบเทียบคุณภาพสนามแล้วก็ราคาแล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับ มีสามสนามนะครับผม ระบบไฟทางเราก็เดินมานะครับ เรียบร้อย ความสว่างก็พอนะครับ ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับผม ก็ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับ ก็เหลือติดสแลนนะครับผมรอบๆนะครับสแลนตะข่ายนะครับ อีกนิดนึงหลังจากติดตะข่ายไปแล้วนะครับผม ทางบริษัท mcc นะครับ เรารับ สร้าง นะครับ ปรับปรุงซ่อมแซมและทาสีสนามกีฬาต่างๆ เช่น เทนนิส สนามบาสเกตบอล พิกเกิลบอล สนามฟุตซอล นะครับ วอลเลย์บอล ตะกร้อ แบดมินตันนะครับ ทางเรายินดี ทำหมดนะครับ อื่นๆอีกหลายๆสนามนะครับ ที่ลูกค้าต้องการตามงบลูกค้านะครับ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ทางเรายินดีนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าต้องการภาษีหรือไม่ต้องการภาษีเรียกง่ายๆคือแวตต้องการแวตหรือไม่มีแวตทางเราก็ยินดี ที่จะให้บริการนะครับผมตรงนี้ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่างนบนะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับ หลังจาก เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ